หงาย ของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือ ตามประทีปในที่มืดโดยตั้งใจว่าคนมีตาดีจะเห็นรูปได้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระองค์หันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบเพียบพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เสด็จไปดีรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ปัญญาต้องมีศีล ช่วยชำระให้บริสุทธิ์ศีลก็ต้องมีปัญญาช่วยชำระให้บริสุทธิ์ปัญญาย่อมมีในที่ที่มีศีลศีลย่อมมีในที่ที่มีปัญญาปัญญาย่อมมีแก่ผู้มีศีลศีลย่อมมีแก่ผู้มีปัญญานักปราชญ์ยกย่องศีลและปัญญาว่าเป็นสิ่งล้ำเลิศในโลกเปรียบเหมือนบุคคลใช้มือล้างมือหรือใช้เท้าล้างเท้าฉันใด ปัญญาต้องมีศีลช่วยชำระให้บริสุทธิ์ศีลก็ต้องมีปัญญาช่วยชำระให้บริสุทธิ์ปัญญาย่อมมีในที่ที่มีศีลศีลย่อมมีในที่ที่มีปัญญาปัญญาย่อมมีแก่ผู้มีศีลศีลย่อมมีแก่ผู้มีปัญญานักปราชญ์ยกย่องศีลและปัญญาว่าเป็นสิ่งล้ำเลิศในโลก ฉะนั้นภิกษุชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นอย่างนี้แหละบรรลุปฐมฌานอยู่ บรรลุทุติยฌานอยู่ บรรลุตติยฌานอยู่ บรรลุจตุตถฌานอยู่น้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะนี้เป็นปัญญาของภิกษุนั้นรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปนี้เป็นปัญญาของภิกษุนั้นพรามปัญญานั้นเป็นอย่างนี้แล้ว นั้นทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป นี้เป็นปัญญาของภิกษุนั้น พรามปัญญานั้นเป็นอย่างนี้แล